สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Valiant Hearts The Great War นะครับ ก็มาต่อกันในเกมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมจากค่าย Ubisoft ที่เป็นค่ายย่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ซึ่งก็เป็นอีกเกมแล้วครับที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกไม่ว่าจะครั้งที่1หรือว่าครั้งที่2นะครับ และเกมนี้นะครับความเป็นจริงแล้วผมกะจะเอาเกมนี้มาเล่นตั้งนานแล้วหรอครับ แต่ปัญหาคือว่า ตอนที่คิดจะเอามาเล่นบังเอิญว่า Kingdom Rush ภาค Vengeance ได้ออกมาใน PC พอดีครับ ผมเลยทำโปรเจกต์นั้นก่อน ซึ่งก็ late มานานมากครับกับโปรเจกต์แบบนี้ ถึงคราวได้เล่นกันสักทีนะครับ แล้วก็ จากที่ได้ยินมานะครับ เกมนี้จะเป็นการ เล่าเรื่องของสงครามโลกนะครับ ที่เป็นสงครามโลกครั้งที่1ผ่านตัวละครต่างๆนะครับ ที่ผมเคยได้ลองอ่านๆมาดู เกมนี้พูดตรงๆครับว่ายังไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าระบบการเล่นในเกมจะเป็นยังไงด้วยนะครับ แต่ได้ยินมาว่าเกมนี้เนื้อเรื่องน่าสนใจมากครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับว่าใครที่เคยเล่นมาแล้วกรุณาอย่าสปอยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้พยายามอย่าสปอยเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นนะครับ อย่างน้อยก็สงสารคนที่ไม่ได้เล่น หรือว่าคนที่อยากจะเสพบรรยากาศเนื้อเรื่องไปด้วยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว ไม่เสียเวลาละ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับระบบการเล่นของเกมกันเลยดีกว่า อ่ะ new game ก่อน เกมนี้จะเป็นระบบเซฟอัตโนมัติด้วย อ๋อ
August 1st, 1914. After the assassination of Prince Franz Ferdinand of the Austro-Hungarian Empire, the German Empire declares war on Russia. Because of established alliances, France is preparing for conflict. A few hours after the announcement of the general mobilization, German civilians living in France are asked to leave the country. Karl is one of them.
โอ้ดูสงบสุขดีนะที่นี่ เซนต์ไมเคิลฝรั่งเศส 1914เหรอ อะไรวะ อ้าว หลายวันต่อมาเหรอ อ้าวมีหมายเรียกอีก เป็นภาษาฝรั่งเศสเหรอ
A few days after Karl was deported, the war was hungry for more and took away Emil as well. A heavy-hearted Emil was called up to fight and left the farm for Saint-Mihiel. Like so many others, he had no idea what fate had in store for him.
โอเค การควบคุมเริ่มจากอันแรกก่อน กดลูกศรเพื่อเดิน เหมือนจะเป็นฝรั่งเศสนะ อันนี้ แท็บอะไร อ๋อ นี่เป็นข้อมูลของ การเรียกระดมพลทหารนะ เหมือนจะมีข้อมูลต่างๆทั้งหมดเลย มีอะไรบ้างเนี่ย มา Regiment แบบเนี้ย Railway โอเค เป็นการขนส่งทหาร สมัยก่อนคือยังไม่มีเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินขนส่งทหารหรือว่าเรืออะไรพวกนี้นะ แต่เรือก็มีแล้ว แต่การรบส่วนมากแล้วเกิดขึ้นที่พื้นดิน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องส่งไปทาง รถไฟ ก็อย่างที่เห็นน่ะ กระจุกกันเป็นปลากระป๋องอย่างเงี้ย แล้วเนี่ย ซับต่างๆติดเอาไว้ในนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ลองไปเอาไปอ่านกันดู อ่านไม่หมด อยากลองเล่นมากกว่า โอเค ไป เราไปก่อน นี่ตรวจร่างกายทหาร อ๋อ เปลี่ยนชุดละ โอเค โอ้ คนเอาไงดีวะ ไป นี่เอง โอเคนี่ คุณทหารเยอรมัน นี่อะไรอ๋อสเปซระเบิด left shift เจกะระยะได้แล้วก็ตู้ม left shift กะระยะแล้วก็ space bar โอเค ไปฝึก นี่อะไรวะ นี่ โอเค left shift แล้วก็ space ตรงนี้แหละ เอาไป ตาม โอเคฝึกเสร็จแล้ว ฝึกโคตรไว แป๊บเดียวเอง โอเคเราต้องไปเชิญธง เชิญธงฝรั่งเศส
My dear Marie, we are on our way to Paris. The atmosphere here is strangely cheerful. I hope that the harvest goes well. Rely on our neighbors for help. They've always been gracious and charitable people. I'll write again as soon as I get my assignment. Please kiss my little grandson for me.
แล้วทำใจลำบากนะ
At the train depot in Paris, trying to reach his regiment at platform 21, Emile would meet the man he would soon fight alongside, the man who would come to be his truest friend.
พอเดินหน้า นี่ โอ้ยมีแกล้งเพื่อนละมึง เดี๋ยวโดนไอ้นี่ โอเค เดี๋ยว อย่างนี้มันต้อง เดี๋ยวยังไม่คุ้น ไปโอ้ย ทำยังไง โอเคเดี๋ยวดูสิ ลองขว้างไปเรื่อยๆดู เอาไง เมาล้วนๆตอนนี้ ไหนดีนะ โอเค โอเค
Ah, oh. Dis-moi, elle va baptiser.
อ๋อ โอเคงั้นก็เราก็ไปก่อน หยิบไวน์ไปขวดหนึ่ง อะไรวะ ไดอารี่เหรอ สิงหาคมวันที่12ปี1914โอเค เดี๋ยวผมจะทำซับเอาไว้นะครับยังไงก็ ผมขี้เกียจแปลแล้วกันเพราะเนื้อเรื่องมันยาวมากเดี๋ยวเราไปเสพเนื้อเรื่องกับการอ่านแล้วกันนะครับอะไรวะ ร้องเพลงเหรอ ไม่เดี๋ยวต้องบรรเลงเพลง โอเค โอ้เอาเข้าไป อยู่ได้เดียวกันละปิดเลยโอ้โห มีงี้ด้วย สนุกโคตรเลยงานนี้เอา สนุกดีนะเนี่ยโอเค งั้นทีนี้เราก็แค่ดึง ปึ้งเอ้าหนีเลยเอ้า ไปช่วยหน่อย โอเค
Where are you from?
มาจากไหน US อ๋อสหรัฐ อ๋อ สมัยก่อนคนผิวดำถูกเหยียดผิวมากนะ
August 21st, 1914, Emil's regiment was sent to fight against the 71st German Division led by Baron von Dorf. The general cheer of the first hours dissipated into the fear of first combat.
ส่งไปรบกับเยอรมันละ โอเคเราถือธง ทหารหน้าเดิน อ้าว1 2 1 2 1 2 1 2อะไร อะไร โอเคเอาบุก อ้าวชิปเป้งอะดิปืนใหญ่ ไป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 ลบลบลบ เย้ยปืนใหญ่มากใหญ่มากลบลบลบ ดูเงาที่พื้นไว้เอ้ย ตายนะ บุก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 เฮ้ยปืนใหญ่เอา อ้าว ผู้กองโดนซะแล้ว อ้าวปืนกลอีก สวยยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เกือบ ตายกันเรียบเลย เฮ้ย อุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว โอ้ย โยกหน้าโยกหลังกันเลยมั้งเนี่ยงานนี้เอาโอ้โห มองแทบไม่เห็นเลย โอ้ย อ้าว โอเคโอเค ยังไม่ตายยังไม่ตาย โอ้ย สมัยก่อนปืนยังไม่ทันสมัยนะ สงครามก็แบบนี้ส่งไปตายกันเพียบเลย อ้าวเฮ้ย
Miss Marie Chaillon. Private Emile Chaillon from the 150th Infantry Regiment was wounded by enemy fire on August 21st. He has been captured by the enemy. Hopefully, you shall receive news from him soon.
อ้าว
Freddie, originally from America, enlisted voluntarily in the French forces at the start of the war. Behind his bravery hid a man already devastated by the war's effects. A man with one sole obsession: punish those who had destroyed his life.
It was at the Battle of the Marne that Freddie finally picked up the trail of the regiment commanded by Baron von Wolf.
โอเค ลงมาฝรั่งเศส เมื่อกี้นี้ช็อกน่าดูเลยนะ เมื่อกี้เนี่ย พ่อตากับลูกเขยมาเจอกันในสนามรบแถมคนละฝ่ายกันด้วย เวรกรรม เอาไปไปไปอย่าอะไรวะ ฐานอเมริกันใน French Army เหรอ ในกองทัพฝรั่งเศส โอเค ต่อไปก็ Battle of the Marne ต่อไป ปืนกล ใช่นะ สมัยนั้นปืนกลเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการรบในสนามเพลาะด้วย เรียกว่าเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุด ฆ่าคนได้เข้ารับมากๆอ๋อ แล้วเนี่ย Capture the Flag โอเค เอาไป ลุย จะให้เราไประเบิดแล้ว จุ๊บจุ๊บไป โอเค กดดีอ๋อ ชกได้ หมัดหนักมาก นี่อะไรวะ ไดอารี่ต่อ 12 สิงหาวันปี 1914 ในที่สุด โอเค ตัดชึบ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 ตัดลวดหนาม โอเค เอาระเบิดมาด้วยลูกหนึ่งอ๋อ โอเค โอเค ต้องระเบิดนี่ทิ้งก่อน ไป เดี๋ยว เอาใหม่ ปาใหม่ โอเค ลงมาละ มีลวดหนามอยู่ข้างหน้า ชับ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 เอา โอเค ตัดละ เราเป็นทหารช่างไงไงเป็นไงบ้าง โอ้ ล้มตายกันเกลื่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว เราต้องทำลายรังปืนกลก่อน โอเค งั้นข้างบนก่อน เฮ้ยเดี๋ยว วางผิดคิว วางผิดอีกเอาไปเรื่อยๆแล้วกัน วางสูง ต้องหามุมดีๆหน่อยจะวางทีคือต้องหามุมอะ ลองนี่ดู โอเค เดี๋ยวลองขว้างข้างล่างดูดิ ว่าจะได้ผลนะ ไม่ผล ใกล้ๆหน่อย โอเคน่าจะโดนละเอาอีกลูกหนึ่ง รอก่อนรอให้มันใส่กระสุนรอให้มันยิงหมดชุดก่อน วิ่ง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  รีบขึ้นเลยด่วนเลย โดนกระสุนอยู่ เดี๋ยวนะ เอานี่ก่อน งั้นลองปาล่อมันดูดิ นี่อะไรนี่คือ เดี๋ยวโอเค อ้าวได้โอกาสชกเลยโอเค ไปข้างล่าง ไปข้างล่างจากนั้นก็ เดี๋ยวนี่อะไรวะ เอาไปด้วยซะหน่อยไดนาไมต์ เอาแล้วกดตู้ อะไรวะ อ๋อโอเค ได้ละงั้นก็กดอีกนัดหนึ่ง ตู้ โอเค พังเรียบร้อย เอาไปซะหน่อย ขึ้นไปข้างบน ข้างบนมันจะมีระเบิดอยู่นะ ระเบิดเหรอ เดี๋ยวนะมีรังระเบิดตรงนั้น เดี๋ยวสิ ขว้างยังไง ขว้างยังไงเดี๋ยวขว้างก่อน อ๋อโอเคแบบนี้เอง เอาแบบขว้างไปดีกว่า โอ้อ๋อสะพาน อันนี้เหรอ เห็นอยู่ข้างบน ขว้าง โอเคเอาระเบิดไปด้วย เผื่อได้ใช้งานจริงๆ มีป้อมปืนกลตรงนั้น แป๊บนึงนะ รอก่อน อ๋อโอเค เราต้องรอก่อน พอเปลี่ยนกระสุนเสร็จปุ๊บเราต้องขึ้นไปตัดลวดแล้วรีบลงมาก่อน เอาขึ้นไป ไปก่อน ลงไปก่อนลงไปก่อน เดี๋ยวก่อน เอาโอเคไป มีระเบิดข้างบนพอจะขว้างได้อ่ะงั้นขว้างไปข้างบนเลย ไม่โดนเถอะ โอเคอ่ะงั้นเอาไปอีกลูก โอเคพังละ ปืนกลใช้ไม่ได้นะอ่ะ อะไรวะ ปืนกลเหรอ ไงวะ ใช้ปืนกลยิงใช่ไหม นี่ไงโอเค มันน่าศัตรูอยู่นั่น อ้าวมันขึ้นเรือบินหนีไปแล้ว ยังไงวะ โอเคไม่มีภาพให้เราเห็น เริ่มยากแล้ว รอก่อน ขึ้นไปขึ้นไป ไปบุกเลย เฮ้ย ยังไงวะแล้วขว้างไงเนี่ย อะไรวะ อะไรขว้างก่อนโอ้อันนี้มีขวดไวน์พอดี วางตรงนี้ โอเค เราต้องล่อศัตรูก่อน คืนไปข้างบนโดนยิงพรุนแน่นอน ไม่อยู่เว้ย เดี๋ยว โอเคงั้นไปตรงนั้น หาที่ขว้างก่อน เดี๋ยว ต้องขว้างยังไงวะเนี่ยมันถึงจะไปทางนั้น ยังไง มีช่องให้ขว้างไหมเนี่ย ไม่ ลองขว้างดู เอ้ยเนี่ยโอเค ยากนัก ข้างบนอะไรวะนั่นน่ะ เหมือนเป็นผัก โอเคพังก่อน อะไรวะเนี่ย ของสะสมเหรอ ขึ้นไปทางนี้ ผัก เดี๋ยว อ๋อโอเค เราต้องไปทางนั้น ปาไอ้นี้ใส่ระฆังให้มันดังพอมันดังเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวอะไรวะ ปาใส่ระฆังก่อนอ่ะ แล้วก็ โอเคไปขึ้นไปข้างบนแล้วเราจัดการไอ้ตัวด้านหลังก่อน โอเคเราล่วงมาแล้ว เอาไปก่อนไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ยึดธงหัวออกให้หมด เรียบร้อย
Thanks to support from British forces, the German plan failed. The front line moved back to the north, and with the arrival of winter, froze. Soldiers holed up amid a vast labyrinth of trenches and tunnels that would become the indelible image of the Great War. Karl's regiment retreated to the outskirts of Neuve Chapelle, the same camp where Emil was being held prisoner.
โอ้โหแม่งเมากันใหญ่เลย โอเค อ่ะงั้น เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ part นี้ ก็สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Valiant Hearts The Great War part ที่ 1 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คุณได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้ครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ หน้าเหมือนไส้ขอหวดสักทีดีไหมเนี่ย แม่งหวดไม่ได้ด้วย ขืนหวดแล้วก็พรุนแน่โอเค